ความก็หมายเอาว่า สภาพที่ทรงผู้ปฏิบัติไว้ ไม่ให้ตกไปในที่ชั่ว นี่แหละคำว่าธรรมะนั่นนะ ดังนั้นบุคคลผู้ที่ไม่ทำความชั่ว ทำแต่ความดีแสดงว่าเป็นผู้มีธรรมะอยู่ในใจ นั่นเป็นอย่างนั้น ผู้ที่ทำความชั่ว ใส่ตัวเองนั่นแสดงว่า ไม่มีธรรมที่เป็นกุศลอยู่ในใจ มีธรรมเป็นอกุศลอยู่ในใจ เหตุนั้นน่ะ ใจนั้นจึงได้บัญชากายวาจาทำชั่วพูดชั่วไป แต่พวกเราที่สนใจ ในทางธรรมะอย่างนี้นะ ก็ขอให้พากัน ทำใจของตนให้เป็นกุศล ทีนี้การที่จะทำใจเป็นกุศลได้นี่ มันก็ต้องต่อสู้กับฝ่ายอกุศล อย่างเต็มที่ เพราะชีวิตของคนธรรมดาสามัญนี่นะ ท่องเที่ยวมาในสงสารนี่ มันมีทั้งที่เป็นกุศลเป็นอกุศล ให้อยู่ในจิตใจนั่นนะ ถ้ามันมีทั้งสองอย่างนี้มันก็บันดาลให้ทำดีบ้างทำชั่วบ้าง อย่างนี้แหละ บัดนี้เวลาได้เสวยผล มันก็เป็นสุขบ้างเป็นทุกข์บ้าง มาในสงสารจนถึงปัจจุบันชาตินี้เองนั่นเอง ที่เรา ดำเนินชีวิตไป ไปแล้วไปเกิดอุปสรรคขัดข้องขึ้นมา ไม่สามารถจะแก้ไขได้ นั่นเรียกว่าธรรมที่เป็นฝ่ายอกุศล มันตามมาให้ผล มันก็เกิดความทุกข์ไปชั่วระยะหนึ่ง มันเป็นอย่างนั้น ทีนี้ เมื่อเราดำเนินชีวิตไปมันสะดวกสบายไป มันไม่มีอุปสรรคขัดข้องอะไรอย่างนี้แสดงว่า เราเสวยผลแห่งบุญกุศล ที่ได้ทำมาแต่ก่อน บุญกุศลที่ทำมาแต่หนหลังนั่นแหละมา ช่วยรักษาชีวิตนี้ให้ มีความอยู่เย็นเป็นปกติ ไปได้ไม่มีภัยพิบัติอันตราย อะไรมาพ้องผ่าน มาขัดขวางการดำเนินชีวิต ก็ให้ควรพากันเข้าใจ วิถีชีวิตอย่างนี้ โดยแจ่มแจ้งในใจของตน ถ้าไม่เข้าใจอย่างนี้แล้ว เมื่อเวลาได้ประสบภัยพิบัติมา ก็จะไปนึกเห็นไปในเรื่องอื่นนั่น คนส่วนมากมักจะเป็นอย่างนั้น ไปนึกว่าผีสาง ทางแดงนู่นมาเบียดเบียนเอา หรือว่าเป็นกับเคราะห์ร้าย เคราะห์ไม่ดี ดวงไม่ดี อะไรทำนองนั้นนะ อันนั้นเป็นเรื่องของศาสนาพราหมณ์ เราไม่ควรที่จะเอามาแทรกกับพุทธศาสนา พระพุทธเจ้าไม่ได้ทรง สอนให้เราเพ่งเล็งไปในเหตุภายนอกอย่างนั้น สอนให้มาพิจารณาดูกรรมดีกรรมชั่วของตัวเองนี่นะ จริงอยู่หรอก เราระลึกชาติหนหลังไม่ได้ แต่เราก็มาดูผลของบุญกรรมบาปกรรมที่มันให้ผลในปัจจุบันนี่แหละ เป็นเครื่องชี้ ถึงอดีตกรรม ที่ทำมา นั่น เช่นอย่างว่าคนบางคนนะ เจ็บไข้ได้ป่วย เข้าโรงพยาบาลหมอช่วยรักษายังไงยังไงก็ไม่หาย นี่เราไม่ต้องไปเพ่งเล็งอย่างอื่นเลย นี่ต้องเป็นผลกรรมชั่วที่ตัวทำมาแต่ก่อน มันตามมาสนองเอา ท่านเมื่อรู้อย่างนี้แล้วก็ไม่ต้องไปหาหมอดูหมอเดาอะไรเลย ไม่ต้องไปสะเดาะเคราะห์ ให้เสียเงินเสียทองไปโดยเปล่าประโยชน์ เราก็ตั้งหน้าทำความดีไป ทำความดีทางกายไม่ได้ก็ทำความดีทางใจ แม้นอนป่วยอยู่ก็ภาวนาอยู่ สำรวมจิตใจของตนให้แน่วแน่อยู่ในกุศลธรรม ให้แน่วแน่อยู่ในคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ นี่ ถึงว่าร่างกายมันจะเจ็บไข้ได้ป่วย แต่ใจมันไม่ได้ป่วยกับร่างกายหรอก ถ้าใจเรามันเลื่อมใส เชื่อมั่นในบุญในกรรมอย่างว่านั้นนะ เรานึกเอาบุญเอาคุณนั้นมา เป็นอารมณ์อยู่ในใจ มาเป็นที่พึ่งของจิตใจ เมื่อใจได้บุญได้คุณเป็นที่พึ่งแล้ว มันก็บรรเทาทุกข์ทางใจ ที่เกิดจาก ร่างกายไม่ปกติ โรคภัยไข้เจ็บเบียดเบียนอย่างว่านั้น มันก็ไม่เป็นทุกข์หลายภายในจิตใจนะ เพราะว่าได้บุญได้คุณเป็นที่พึ่ง อย่างนี้ อย่าไปคิดออกไปหาที่พึ่งภายนอกเลย ไม่มีอะไรจะพึ่งได้หรอกในโลกอันนี้นะ ถึงเทวดาอินทร์พรหมก็ช่วยไม่ได้ อานุภาพแห่งกรรมชั่วที่ตัวแต่ละคนได้ทำมา นั่นนะ ไม่มีผู้มีอำนาจใดๆในโลกนี้จะช่วยได้ แม้แต่พระพุทธเจ้าก็ยังช่วยไม่ได้ อย่าว่าแต่เทวดาอินทร์พรหมเลย พระพุทธเจ้าพระองค์เป็นศาสดาเอกในโลก มีบุญญานุภาพเหนือมนุษย์และเทวดาอินทร์พรหมทั้งหลาย แต่พระองค์ก็ไม่มีอำนาจสามารถที่จะขจัด กรรมเวรที่มันมาตามสนองคนให้เป็นทุกข์เดือดร้อนได้ แม้แต่พระองค์เองก็ยัง กำจัดกรรมเวรต่างๆบางอย่างไม่ได้เลย พระองค์ก็ได้เสวยผลแห่งกรรม ในอดีตมาเหมือนกันเนี่ย พระองค์เปล่งอุทานแก่ภิกษุทั้งหลาย เช่นอย่างว่า ทรงพระดำเนินไป สู่เมืองกุสินาราครั้งนั้นนะเสด็จจะไปปรินิพพานที่เมืองกุสินารา ระหว่างทาง ให้พระอานนท์ เอาบาตรไปตักน้ำในแม่น้ำ มาฉัน พระองค์หิวน้ำ พอพระอานนท์ ถือบาตรลงไปถึงแม่น้ำน้ำนั้นขุ่น ไม่สามารถจะตักออกมาถวายได้เลย จึงได้กลับไปทูลพระองค์ว่าน้ำแม่นี้มันขุ่นมาก ฉันไม่ได้ อยู่ข้างหน้านั้นน้ำอจิรวดีน้ำใสดี ขอให้พระองค์เสด็จไปที่แม่น้ำนั้น พระองค์ก็ยังรับสั่งว่าให้ไปตักน้ำนั้นมา เอาพระอานนท์ ไปครั้งที่สอง ก็ยังน้ำยังขุ่นอยู่ไม่สามารถจะตักออกมาได้ กลับไปกราบทูล เอาพระองค์ก็ทรงรับสั่งอีกเป็นครั้งที่สาม พระอานนท์เลยตัดสินใจว่า แม้ถ้าได้รับสั่งถึงสามครั้งอย่างนี้ หากว่าเราไม่ปฏิบัติตาม ศีรษะจะแตกออกเป็นเจ็ดเสี่ยง ตัดสินใจเอาบาตรจุ่มลงน้ำ น้ำใสแจ๋วทันทีเลย พระอานนท์ก็เกิดปีติขึ้นทั่วทั้งตัวอะไรแบบนี้โอ้พุทธานุภาพ เป็นอย่างนี้หนอว่างั้น พอพระองค์ได้ฉันน้ำนั้นแล้วจึงได้ทรงตรัสแก่พระอานนท์และภิกษุทั้งหลายว่า ตั้งแต่ชาติก่อนนั้นพระองค์เป็นพ่อค้าวัวต่าง เอาสินค้าใส่ต่างใส่หลังวัว แล้วก็ ไล่วัวเดินตามทางไปค้าขายบ้านนั้นเมืองนี้ พอไปถึงแม่น้ำแล้วก็หยุดพัก ให้วัวลงดื่มน้ำ แล้วฝ่ายคนก็ลงอาบน้ำกัน แต่ เจ้าของวัวไปลงอาบน้ำเหนือน้ำ วัวดื่มน้ำอยู่ใต้ เมื่อเจ้าของวัวไปลงอาบน้ำกวนน้ำให้ขุ่น วัวเลยได้ดื่มน้ำขุ่น กรรมนั้นเลยติดตามสนอง ลองคิดดูอย่างว่า มันกรรมนิดหน่อยเท่านั้นความจริงมันน่าจะอโหสิกรรมกันไปนานแล้ว แล้วทำไมยังติดสอยห้อยตามอยู่จนถึงวันเสด็จไปปรินิพพาน มันจึงไปให้ผลเอา พอดีเมื่อกรรมนั้นหมดแล้ว น้ำนั้นจึงกลับใสขึ้นมา พระองค์ก็เลยได้ดื่มน้ำนั้นเลย มันเป็นอย่างนี้ เนี่ยเรื่องกรรมอันนี้นะ เพราะนั้นเราเป็นชาวพุทธนะ อย่าไปเชื่อปรำปราอย่างอื่นเลย เชื่อต่อการกระทำของเราเองนี่แหละ เพราะว่า ผลแห่งการกระทำนะทำให้เรา มีความสุข ทำให้เรามีความทุกข์ ถ้ากรรมดีมันให้ผลก็มีความสุขไป กรรมชั่วให้ผล ก็มีความทุกข์ไป อย่างนี้แหละถ้าใครไม่ได้ทำกรรมชั่วมาแต่ก่อน ทำแต่กรรมดีมาอย่างนี้นะ พอมาเกิดมาชาตินี้ก็มีชีวิตราบรื่น ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บถึงจะมีโรคภัยกันนิดๆหน่อยๆไม่มาก แล้วมีสมบัติก็ไม่มีใครมารักมาโล่เอาไป มีผัวมีเมียก็ไม่คิดคดกบฏจากกันในทางประเวณี แล้วก็ไม่มีใครมาหลอกลวงต้มตุ๋น เพราะว่าแต่ชาติก่อนตนก็กล่าววาจาเป็นสัตย์เป็นจริง ไม่กล่าววาจาปลิ้นปล้อนหลอกลวงใครให้เสียทรัพย์เสียสิน เกิดมาชาตินี้จึงว่าไม่มีใครมาหลอกลวงต้มตุ๋นเอาทรัพย์สินเงินทอง แล้ว เราพูดอะไรไปก็มักจะมีคนเชื่อถ้อยฟังคำ เพราะอานิสงส์ที่พูดจาดีมาแต่ชาติก่อน นี่ ที่มีร่างกายและจิตใจ เป็นปกติไม่วิบัติเป็นใบ้เป็นบ้า อันนี้ก็เพราะแต่ชาติก่อนไม่ได้ ดื่มเหล้าเมาสุรากัญชายาฝิ่นเฮโรอีนอะไร ของเสพติดให้โทษต่างๆมา แล้วไม่ได้ใส่เสน่ห์เล่ห์กล ให้คนอื่นเขาหลงรักหลงใคร่หลง ไหลเสียเงินเสียทองเพราะเสน่ห์เล่ห์กลต่างๆอย่างนี้นะ ก็เพราะไม่ได้ทำกรรมชั่วเหล่านั้นมา พอเกิดมาชาตินี้จึงไม่ได้เป็นใบ้เป็นบ้า จึงมีกายวาจาใจเป็นปกติ อันนี้ชาวพุทธเรานะขอให้คำนึง ถึงเหตุปัจจัยของชีวิต ดังกล่าวมานี้ ถ้าเรารู้แจ้งในกรรมในผลของกรรมอย่างว่านี้แล้ว ก็ชื่อว่าเป็นสัมมาทิฏฐิ มีปัญญาเห็นชอบ ตามทำนองของธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า เป็นอย่างนั้น ชีวิตของเราก็ดำเนินไปอย่างราบรื่นแบบนี้นะ พอเรารู้แจ้งในกรรมดีกรรมชั่วแล้ว ใครจะไปทำกรรมชั่วแบบนี้ พอรู้แจ้ง แล้วว่ากรรมชั่วนั้นมันให้ผลเป็นทุกข์จริงๆอย่างนี้นะ แต่รู้แจ้งในกรรมดี การกระทำความดีทำดีนั้นให้ผลเป็นสุขจริงๆอย่างนี้ พอรู้แจ้งด้วยปัญญาอย่างนี้แล้ว ผู้นั้นมันก็เว้นจากกรรมชั่วได้นะ ตั้งหน้าทำแต่กรรมมันดี เรื่อยไป ก็ทำให้บุญกุศลเจริญรุ่งเรืองขึ้นใน จิตใจของตน กรรมชั่วก็ไม่เจริญงอกงามขึ้นเพราะตนไม่ทำมัน ได้ชื่อว่าเราเกิดมาในชาตินี้เรามาพบพุทธศาสนา เราได้ชำระชีวิตจิตใจของเราให้สะอาดผ่องใส ปราศจากบาปกรรมความชั่วทั้งหลาย ถึงแม้ไม่หมดก็เรียกว่าให้น้อยเบาบางออกไปจากจิตใจ เช่นนี้เราก็ได้รับความอุ่นใจ ในชีวิตนี้ แม้ว่า ความเจ็บป่วยไข้หรือความตายจะมาถึง แล้วก็ไม่ต้องเสียใจเศร้าโศก อะไรเลย เพราะได้พิจารณาเห็นอยู่ทุกวันทุกคืนว่า เกิดมาแล้วต้องแก่เจ็บตายเป็นธรรมดา และผู้ใดทำกรรมอันใดก็จะต้องได้รับผลแห่งกรรมอันนั้น อย่างนี้นะ เมื่อเรารู้เราเข้าใจคำสอนพระพุทธเจ้าอย่างนี้ได้ดี มันก็ไม่เป็นทุกข์เดือดร้อนแหละเวลาเจ็บไข้ได้ป่วยหรือจวนจะล้มจะตาย ก็ไม่ต้องร้องไห้รำไรเศร้าโศก หาใครต่อใครในโลกนี้ เพราะใครเกิดมาแล้วก็ต้องแก่เจ็บตายเหมือนกันหมด ต่างแต่ว่าก่อนและหลังกันเท่านั้น แม้จะเป็นบุคคลที่ตนรักตน พอใจอะไรก็ตามเนี่ย มันก็ไม่ได้อยู่ในโลกนี้ตลอดกาลนานไปที่ไหน ก็ต้องแตกต้องตายเหมือนกับเรานี่แหละ พอมาภาวนาพิจารณาเห็นได้อย่างนี้ มันก็ไม่ห่วงไม่อะไรกับใคร มีแต่รวบรวมเอาบุญเอาคุณตั้งไว้ในใจเป็นที่พึ่ง ของตนไปอย่างนี้นะ จนหมดลมหายใจเข้าออกเราได้บุญคุณเป็นที่พึ่งไปสู่โลกหน้าแล้วเราก็มีความสุขความเจริญ เราไม่ได้ยึดเอากรรมชั่วติดตัวไป เกิดไปชาติต่อไปก็มีชีวิตราบรื่น ไม่ได้ประสบความทุกข์ความพิบัติ ต่างๆนานา ก็มีโอกาสได้สร้างบุญบารมีสืบต่อไป ให้มากขึ้นโดยลำดับจนกว่ามันจะเต็ม คนเรานะเมื่อสร้างบุญบารมียังไม่เต็ม ก็พ้นทุกข์ไปยังไม่ได้ถึงบรรลุพระนิพพานก็ยังไม่ได้ เพราะฉะนั้นน่ะ เราลงมาคำนึงทบทวนถึงประวัติความเป็นมาของพระพุทธเจ้าดูก็พอรู้ได้ จะเป็นพระพุทธเจ้าก็ตาม ไม่ได้ปรารถนาเป็นพระพุทธเจ้าก็ตาม อันบุคคลจะพ้นทุกข์ไปได้นั้นต้องสร้างบุญบารมีให้เต็ม ตามภูมิของตน ผู้เป็นภูมิ สาวกอย่างนี้ ก็สร้างบุญบารมีไปในตำราท่านกล่าวว่าแสนกัปก็เต็มบริบูรณ์ จึงสามารถบรรลุมรรคผลนิพพานได้ พ้นทุกข์ไปได้ ถ้าเป็นพระพุทธเจ้า ก็มีอยู่3จำพวก คือปัญญาธิกะ พวกหนึ่งอันนี้สร้างบารมี4อสงไขย ปลายแสนมหากัปได้แก่พระพุทธเจ้าของเรานี่แหละ ก็เต็ม เป็นศรัทธาธิกะมีศรัทธา เป็นกำลังใหญ่ทำให้สร้างบุญบารมี อันนี้ต้องสร้างอยู่นาน8อสงไขยปลายแสนมหากัปจึงค่อยเต็ม วิริยาธิกะ ถือเอาความเพียรเป็นใหญ่การสร้างบารมี ทำอะไรก็ทำให้ละเอียดละออทำให้ดีให้งาม สอนคนก็พยายามสอน ไปอยู่อย่างนั้นแหละเอาความอดความทนเข้าใส่ความภาคเพียร ทำใจดีสู้ไป ประเภทนี้นั้นสร้างบารมีนานกว่าเพื่อนเลย ตั้ง16อสงไขยปลายแสนมหากัป จึงค่อยเต็มบริบูรณ์ เช่นพระศรีอริยเมตไตร ที่จะมาตรัสรู้ใน การข้างหน้านี้ในตำราท่านกล่าวว่า ต้องสร้างบารมีมาถึง16อสงไขย ปลายแสนมหากัปเพราะว่าท่านอยู่ในจำพวกวิริยาธิกะ มีความเพียรเป็นใหญ่ นี่ต้องสร้างบารมีให้เต็มบัดนี้พระสาวกนะ สร้างบุญบารมีตามพระพุทธเจ้ามา การทำความดีก็ไม่เท่าเทียมพระโพธิสัตว์ ก็หย่อนกว่าพระโพธิสัตว์ เช่นยกตัวอย่างว่าพระโพธิสัตว์ พระพุทธเจ้าของเราในครั้งเป็นพระเวสสันดรนะ พระองค์สละ ของรักของชอบใจ5อย่างให้เป็นทานได้เลย สละลูกสละเมีย สละช้างพระที่นั่งม้าพระที่นั่งราชรถ และเงินทองเข้าของ นั้นเป็นส่วนพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์ก็สละให้ทานแก่ยาจกคนขอ เสร็จแล้วก็เข้าไปบวชเป็น ฤาษีอยู่ในป่าหิมพานต์เขาวงกต ซึ่งคนธรรมดาสามัญทำไม่ได้เลย อย่างนี้นะ เพราะฉะนั้น พระพุทธเจ้านี่จึงมีภูมิใหญ่ภูมิกว้างขวางมีความรู้กว้างขวาง มีญาณอย่างรู้อัธยาศัยใจคอของมนุษย์และเทวดาอินทร์พรหมทั้งหลาย ส่วนพระสาวกรู้ไม่ได้ เพราะว่าภูมิแคบ ต่างกันอย่างนี้ นี่ที่ยกมาแสดงให้ฟังนี่นะ เพื่อให้ผู้ฟังได้เชื่อมั่นในบุญในกุศล ความดีที่เราทำด้วยกายวาจาใจ อันนี้จะทำนำให้เราพ้นทุกข์ไปได้โดยลำดับ จนถึงพระนิพพาน แล้วในขณะเดียวก็เราเพียรละบาปไปเรื่อยๆ แต่ถ้าหากว่ายังสร้างบาปกรรม ปนเปกับบุญกุศลไปอย่างนี้นานพ้นทุกข์ เพราะว่าจะต้องไปเสวยผลแห่งบาปกรรมอยู่ นรกอบายภูมินานกว่าจะพ้นมาได้ ผู้ใดทำบาปกรรมแต่ละชาติ ตายแล้วไปตกนรกหมกไหมในอบายภูมิ อย่างนี้นะมีอายุยืนมากสัตว์นรกนั่นนะ มีอายุยืนกว่า เทวดาอยู่บนสวรรค์ตั้งเท่าตัวนู่นนะเป็นอย่างนั้น ทำให้เนิ่นช้าไม่พ้นทุกข์ไปได้ง่ายๆหมด วิบากของกรรมอันนั้นแล้วจึงได้มาเสวยผลบุญ ที่ตนทำไว้ บุญที่ทำไว้มันก็ไม่หาย